สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผม มาอัปเดตเรื่องมวลพิฆาตนะครับกับมวลเพชฌฆาตกัน นะครับผมวันนี้ก็วันที่สิบแปดแล้วนะครับผม ก็มาอัปเดตนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปแรกไปนะครับ วันที่มวลพิฆาตออกจากไข่นะครับก็ประมาณวันที่สิบนะครับผมเดือนสี่นะครับสองห้าหกหกนะครับ วันนี้ก็ประมาณสักแปดวันนะครับ เจ็ดแปด วันนะครับครบหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวมวลเนี่ยนะครับมวลพิฆาต อันนี้นะครับก็เริ่มตัวโตขึ้นนะครับผม ให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ยนะครับตัวโต มาก ก็น่าจะอยู่ในวัยที่สองไปวัยที่สามแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่า ตัวมวลพิฆาตเนี่ยตายไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมว่าน่าจะตายไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะครับที่ตายไปนะครับเดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับตัวนี้ก็ตายแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับผมใช้โหมดมาโครแล้วก็ ใช้มือถ่ายนะครับมือจับก็อาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ตัวนี้นะครับที่เอาปลายพู่กันเขี่ยๆเนี่ยครับ ก็ตายแล้วนะครับ ก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับเพราะผมเองก็เพิ่งเป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็ผมก็จะเขี่ยตัวที่ตายนะครับออกทุกวันนะครับ ต้องใช้พู่กันเบอร์ใหญ่นิดนึงนะครับในการเขี่ยออกนะครับ เขาก็จะติดขึ้นมาง่ายๆนะครับอย่างเงี้ยติดปลายพู่กันแล้วผมก็ไปเคาะทิ้งด้านนอกนะครับ ไม่ให้ไม่ให้ในกล่องนี้เน่าเป็นเก็บไว้แต่มวลที่มียังมีชีวิตอยู่นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวในกล่องก็จะเน่านะครับผม โอเคขออภัยนะครับก็จะมีตัวเล็กตัวน้อยนะครับซึ่งแต่ก็คาดว่าก็คงจะ <laughs> ไม่โตแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ามวลเนี่ยจะเริ่มกินตัวหนอนแล้วนะครับผม เริ่มกินตัวหนอนเก่งขึ้นแล้วนะครับเนี่ยนะครับ ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่น่าไม่น่าจะรอดแล้วนะครับ บางตัวก็ เริ่มโตแบบนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับเกิดวันใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ตัวไซส์เนี่ยต่างกันเลยผมว่าตัวที่เห็นอยู่ตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นวัยสามนะครับ อันนี้จากประสบการณ์มือใหม่นะครับต้องบอกก่อนนะครับอาจจะมีชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับก็ต้อง ขออภัยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมถ่ายคนเดียวมือเดียวนะครับ ก็ถ่ายลำบากนิดนึง ก็ยังคงให้น้ำนะครับ จุ่มสำลีไว้ในถ้วยแบบนี้นะครับแล้วก็ให้กินนะครับ เดี๋ยวจะหาตรงนี้สักนิดนึงนะครับเหมือนจะมีตัวที่กำลัง กินหนอนอยู่นะครับ เนี่ยนะครับก็ให้เป็นหนอนนกนะครับผม ให้เป็นหนอนนกอยู่แล้วก็ตัวที่เขากินแล้วเนี่ยก็จะได้ตายแบบนี้ครับตัวจะเป็นสีดำนะครับหนอนนกที่ ที่โดนตัวมวลกินนะครับ ก็เหลือจำนวนไม่เยอะนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูภาพรวมนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน ก็ประมาณแค่ตรงนี้นะครับ ภาพรวมนะครับ ก็มีแค่ ชุดใหญ่ก็คือแค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ จากที่เห็นออกมาเยอะแยะเลยนะครับ ก็ยัง ไม่มีความรู้มากพอที่จะอธิบายเพื่อนๆได้ว่าสาเหตุการตายเกิดจากอะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวคงต้องทดลองหลายๆวิธีนะครับ ทดลองเลี้ยงหลายๆวิธีแล้วดูว่าวิธี หรือวิธีไหนที่มันทำให้เกิดสาเหตุการตาย แบบที่บอกนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดที่เคยเลี้ยงหรือมีประสบการณ์การเลี้ยงนะครับ สามารถแบ่งปันความรู้กันนะครับ ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคสำหรับมวนพิฆาตเดี๋ยวก็แค่นี้ก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นมวนเพชฌฆาตนะครับ เอาแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นมวลเพชฌฆาตนะครับ ก็ โตขึ้นมานิดนึงนะครับ นิดนึงจริงๆนะครับ แทบไม่เห็นความแตกต่างจากตอนแรกนะครับ ถ้า แต่ก็โตขึ้นนะครับ แต่ก็มันโตขึ้นน้อยนะครับผม เดี๋ยวผมหาตัวเล็กๆที่ หนึ่งไซส์เล็ก ตัวด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นไซส์เล็กอยู่นะครับ เหมือนเพิ่งออกจากไข่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวที่เริ่มโตขึ้นมานิดนึงนะครับ เริ่มกินหนอนนกแล้วเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ มีการเจาะกินหนอนนกกันนะครับ เนี่ยนะครับ ลุมเจาะกิน ดูดน้ำในตัวหนอนนกนะครับ เข้าใจว่าน่าจะออกจากไข่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ ถ่ายคนเดียวมันถ่ายยากนะครับ เนี่ยนะครับ น่าจะออกจากไข่หมดแล้ว ผมยังไม่ได้เอา กระบะไข่กระบะกระดาษไข่นะครับรังไข่ออกนะครับ แต่เข้าใจว่าน่าจะออกจากไข่หมดแล้วนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็ให้กินน้ำเหมือนเดิม ไม่แน่ใจว่าที่ตายเนี่ยเป็นการลอกคราบหรือเปล่า หรือว่าเป็นการตาย ของเขาเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจ อันนี้ต้องต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีประสบการณ์หรือว่ามีความรู้ก็ สามารถแบ่งปัน กันได้นะครับผม เนี่ยนะครับ ก็กินหนอนนกนะครับ แต่บางตัวเนี่ยชุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นชุดแรกนะครับ ก็เริ่ม เริ่มตัวโตแล้วนะครับ เดี๋ยวจะโฟกัสให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เริ่มมีก้นป่องๆนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยตรงกลางนะครับ ตัวยังเล็กอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับตัวตรงนี้ตรงกลาง ตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหมครับ สองตัวเนี้ยไซส์ค่อนข้างต่างกัน อาจจะเป็นด้วยตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่าไม่แน่ใจด้วยนะครับ อันนี้ยังเป็นมือใหม่อยู่มากๆนะครับ ครั้งแรกในการเลี้ยงนะครับ ผมก็ใส่หนอนนกเอาไว้นะครับ ให้กินนะครับ ผมก็ลองสอบถามจากทางท่านอาจารย์นะครับ ที่ ไปรับมานะครับ ก็ท่านบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนก็เป็นไปได้นะครับ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยครับผมที่บ้านนะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับเขาก็กระเจาะนะครับ กินน้ำเลี้ยงของตัวหนอนนกนะครับ ผมก็ใส่เผื่อไว้เลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ นี่ก็เป็นหนอนนกที่ผมใส่เผื่อไว้เลยนะครับ จะเป็นหนอนนกไซส์ปกตินะครับ ไม่ใช่หนอนยักษ์นะครับ หนอนยักษ์นี่รู้สึกว่าจะตัวแข็งเปลือกหนาเกินไปหรือเปล่านะครับ ไม่ ไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยใช้หนอนเป็นไซส์ปกติดีกว่า อย่างนี้นะครับ อันนี้คือแบบที่อยู่ ใกล้ๆรังไข่อยู่นะครับ ที่เขาออกมา นี่ก็เป็นกองไข่นะครับ แต่ผมว่าน่าจะออกมาหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมาอัปเดตกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะเลี้ยงนะครับ หรือว่าอยากศึกษาข้อมูลนะครับ ก็สามารถกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้ได้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมความคืบหน้าจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ